สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนักเรียนได้ อ่านได้ฟังเรื่องอะไรนะคะมีขึ้นต้นด้วยทำไม ทำไม ทำไมเสือจึงมีลายช้างจึงตาเล็กและนักเรียนก็ได้ศึกษาลักษณะของนิทานประเภทนี้ก็คือนิทานพื้นบ้านไปแล้วใช่ไหมคะ ลักษณะของนิทานพื้นบ้านเป็นอย่างไรบ้างเสร็จเรียบร้อยไหมคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดแข่งกันระหว่างกลุ่มที่1กับกลุ่มที่พร้อมกันและมาช่วยกันเขียนแผนภาพโครงเรื่องจากนิทาน จะเรียกว่านิทานทำไมก็ได้มีคำว่าทำไมนะคะเดี๋ยวนักเรียนหาคำตอบด้วย นั่งตรงๆค่ะ คนที่นั่งอยู่เอาสมุดขึ้นมาเขียนวันที่เลยค่ะเดี๋ยวนักเรียนทำไปพร้อมๆกันนักเรียนต้นทางปลายทางทำลงในสมุดเลยหรือทำใน A4 ดี เอาให้เลือกให้เลือกให้เลือกมีกระดาษ A4 ไหมคะหรือว่ากระดาษไทยก็อ้าวได้เลยได้เลยนักเรียนจะได้ออกแบบได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ปลายทางถ้าไม่มีกระดาษ A4 นักเรียนใช้อะไรได้ ชื่อเรื่องหรือหัวข้อนั่นเองใช่ไหมคะชื่อเรื่องของเราคือเรื่องอะไรนักเรียนเขียนไปได้เลย เริ่มค่ะเริ่มค่ะต้นทางปลายทาง ตอนนี้คุณครูยังไม่ขึ้นหน้าจอให้นักเรียนเขียนเอง เริ่มเลยค่ะ บรรทัดแรก ชื่อชั้นเลขที่ต้องเขียนไหมเขียนนะคะ จริงๆแล้วคุณครูให้นักเรียนทำเป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะกิจกรรมกลุ่มแต่ว่าเพื่อให้นักเรียนทุกคนช่วยกันระดมความคิดก็เลยให้ทุกคนเขียนด้วยมีส่วนร่วมด้วย ตีด้วยหวายเนี่ย โยชูวาบอกว่าผมทนไม่ไหวแล้วผมอยากพูดอ่ะก็ได้ คนอื่นไม่กล้าเราเร็วเร็วเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน เพื่อนๆเขียนได้หรือยัง ตอนสำคัญแล้วตอนเนี้ย เราจะค้นหาคำตอบว่าทำไมช้างจึงตาเล็กได้แล้ว
ตอนนี้เพราะว่าช้างหัวเราะเยาะเย้ยเสือครับ
เห็นเสือถูกมนุษย์ตีเนี่ยก็รู้สึกทำไมคะ
สะใจครับ
สะใจด้วย สมน้ำหน้า <laughs> ถ้าพูดภาษาชาวบ้านบอกสมน้ำหน้าด้วยแล้วก็ทำไมด้วยคะขำด้วย เสือมันเป็นสัตว์ดุร้ายใช่ไหมธรรมดาสามารถจับมนุษย์กินก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พลาดท่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว
เสือ
ปัญญาของมนุษย์ใช่ไหม ช้างก็เลยตลกขบขันหัวเราะจน
ตาเล็กครับ
ตาเล็ก ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆถูกต้องปรบมือดังๆให้โยชูวาด้วยค่ะใช่ไหมก็แล้วกันสำหรับชั่วโมงนี้ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องของนักเรียนก็จะเป็นแนวทางในการเขียนแผนภาพโครงเรื่องในนิทานพื้นบ้านเรื่องต่อไปในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ